มนูนสิไปโรงเรียนหรอบ่
ครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อครับ ผม ขอกราบนมัสการลาหลวงพ่อครับ
ตั้งใจเรียนเด้อ
ครับหลวงพ่อครับ
เวลา 8 นาฬิกา
โอ้ยซุ่มคนขี้ตะแลโอ้ย งานก็บ่เฮ็ดการบ้านก็บ่ส่ง ขี่รถมอเตอร์ไซค์แปดไปแปดมาอยู่ลิโตนแมงเด้ โพงนำ โอ้ยไอ้มนุษย์มาโรงเรียนสวยอีกแล้ว
ก็อ้ายยังมาเนาะ
เป็นหยังคือบ่ปั่นจักรยานมาล่ะ
ก็อ้ายบ่มีเนาะส้มโอฮู้ว่าอ้ายอาศัยอยู่วัด กินข้าวก้นบาตรหลวงพ่อ อ้ายมาโรงเรียนได้ทุกมื้อนี่ก็ญ้อนหลวงพ่อเพิ่นเมตตาอ้าย
เออสมโอขอโทษสมโอลืมไป แต่สมโอเชื่อว่าคนดีๆจั่งอ้ายมนูนจักมื้อหนึ่งต้องมีคนมาเมตตาแน่นอน
อ้ายขอบใจส้มโอหลายๆเด้อที่ให้กำลังใจอ้ายมาตลอด
เออเออไอ้มนูนสมโอได้ยินว่าบ่ายมื้อนี้ห้องเฮาสิมีเลือกตั้งหัวหน้าห้องแม่นบ่สมโอได้ยินว่าไอ้มนูนสิลงสมัครแม่นบ่
แม่นๆอ้ายสิลงสมัคร ห่าเทื่อได้ช่วยงานคุณครูนำ
คือดีแท้สมโอสิเลือกอ้ายมนูนเด้อและสมโอสิบอกหมู่ให้เลือกอ้ายนำ
จ้าจ้าขอบใจหลายๆ
ปะเฮาไปเรียนเถอะ
เฮ้ย เด็กวัด โตมีเงินใช้แม่นบ่
เป็นแค่เด็กวัด สิเอาเงินมาไส
เอาจั่งซี้ เฮามีข้อเสนอให้โต โตสิมีเงินใช้ง่ายๆ สบายๆ
บ่ายมื้อนี้โตบ่ต้องลงสมัครหัวหน้าห้อง แค่นี้โตก็ได้เงินใช้สบายแล้ว
เอานี่เงิน เฮาให้โตพอใช้บ่
มนูนเอ้ยมนูน คนเฮาเกิดมา ถึงแม้มันสิยากจนส่ำใด แต่นั่นมันก็บ่สำคัญดอก เพราะว่ามันเป็นแค่เปลือกนอก แต่สิ่งที่สำคัญคืออย่าจนความดีเด้อมนูนเอ้ย
ครับผมพ่อครับ เฮาบ่เอาดอก เพราะว่าเฮาตั้งใจที่สิลงสมัครหัวหน้าห้องแล้ว ถึงให้หลายกว่านี้ เฮาก็บ่เอา
เฮ้ย ภาษาเด็กวัด ทำเป็นอวดดี เฮ้ย
เจ้าว่าซะเนาะ
นักเรียนคะ วันนี้นะคะ เราจะมีการคัดเลือกหัวหน้าห้อง ก็จะมีอยู่สองคนด้วยกัน คนที่หนึ่งเด็กชายมนูน มนูนออกมาข้างหน้าค่ะ คนที่สอง เด็กชายวัฒนชัย จันทศิลป์ ออกมาข้างหน้าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการโหวตคะแนนเสียง ใครต้องการเลือกเด็กชายวัฒนชัย ยกมือขึ้นค่ะ มีแค่คนเดียวนะคะ ต่อไปเป็นเด็กชายมนูน ใครจะเลือกเด็กชายมนูนคะ ยกมือขึ้นค่ะ โอ้ มีตั้ง 13 คนนะคะ สรุป คะแนนเป็นเอกฉันท์ คนที่จะได้เป็นหัวหน้าชั้น ก็คือเด็กชายมนูน ปรบมือให้ด้วยค่ะ
มนูน มนูน เดี๋ยวเอื้อยสิไปขอแม่เอื้อยให้ ให้โตมาเฮ็ดงานซอยแม่เอื้อย เพื่อโตสิได้มีเงินใช้
ครับเอื้อย ขอบคุณครับ
ปะเฮา แม่ แม่ ปอกลับมาแล้วจ้า แม่สวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีลูก ปอเมื่อยบ่ลูก
บ่จ้า มื้อนี้หนูพาน้องมาเฮ็ดงานซอยแม่จ้า
ไผล่ะลูก
น้องมนูนจ้า
ครับ สวัสดีครับ มนูน มนูนเฮ็ดหยังเป็นครับ
ล้างถ้วยครับ
ล้างถ้วย กวาดเฮือนเป็นบ่ลูก
เป็นครับ
เป็น เดี๋ยวแม่สิจ้างเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม มนูนเฮ็ดงานแล้วล่ะบ่ลูก
แล้วแล้วครับ
เมื่อยบ่ครับ
เมื่อยอยู่ครับ
อ๋อ มื้อนี้แม่มีค่าขนมให้มนูนเด้อ มื้อหลังมาซอยแม่อีกเด้อลูกเด้อ
ครับ
มุกมุกมุกกระเป๋าพี่หายเมื่อเช้านี่กระเป๋าตังค์ เอามาแต่มันหายเธอเห็นไหม
ตายแล้วคุณพี่ไปทำหล่นหายที่ไหนคะ
โอ้ก็สงสัยมาด้วยกันนั่นแหละมันหายไม่รู้หายที่ไหนตายแล้ว
ใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวใจเย็นๆเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีคนเก็บได้ค่ะ
มีเงิน มีเงินเยอะอยู่นะมีเงิน
ครูครับครูครับ
อะไรเหรอลูกมีอะไรเหรอ
กระเป๋าตังค์ใครครับ
หนูเก็บได้ที่ไหนเหรอ
หน้าโรงเรียนครับ
โอ้ไหนดูซิเป็นของใคร
อ๋อ
ของคุณครูพันนภาใช่ของคุณพี่ไหมคะ
อ๋อใช่เลยใช่เลยนี่ของคุณครูเหรอลูกนี่โอ้ยหนูได้ที่ไหนคะ ใช่เลยมนูนเธอเป็นเด็กดีมาก โอ้ยเงินยังเหลือเท่าเก่าเลย โอ้เธอเป็นเด็กดีมากลูกเธอน่ารักมากเลยขอให้เธอเจริญรุ่งเรืองในอนาคตนะ ครับ ให้เรียนหนังสือเก่งๆครับผม เธอเป็นเด็กดีขอให้ทำความดีตลอดไปนะลูก
และรางวัลสำหรับคนดี คนเก่ง คนที่มีความอดทน และที่สำคัญ เขา มีความซื่อสัตย์ นั่นคือเด็กชาย มนูนมงคลเชิญจ้ะ แล้วก็รางวัลของหนูนะลูกนะ หนูมีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆไหมลูก
นี่ครับ ผมจะเป็นคนดี ผมจะทำความดี ไม่คอร์รัปชัน แบบนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ